โอ้สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทอดไข่กับน้องโฟกนะครับ โอ้ มึงเปิดกล้องหลังดิโฟกน้องชายพี่เดี๋ยวพี่สอนทอดไข่เองน้อง
โอ้
อันนี้มันกล้องหน้าครับ
พี่ กล้องหลังเปิดยังไงพี่
<laughs> กล้องหลังเปิดยังไงพี่
เปิดหน้าหมด
หันจอดิรูปกล้องอ่ะตวัดอ่ะรูปกล้องหมุนๆนะเออน่ะทำดีน้อง
ไม่แล้วกล้องหมุนหมุนน้ำมึงอ่ะเอานี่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 
เออตรงนั้นแหละนั่นแหละน้องทำดี
กูหา
ไหน
กูจะก่อน
ไหนโชว์วิธีการทอดไข่ที่พี่สอนไปดิน้องชายพี่ น้องโฟก
เออครับครับครับเดี๋ยวผมทอดก่อนพี่ขอปืนก่อนพี่
อื้อหือ เดี๋ยวมึงต่อไข่ไงมึงมาจุดไฟเนี่ย เมื่อโฟกหมดไฟโฟกใช้ตัวเองเป็นไม้ขีดไม่ใช่มนุษย์จุดไฟติดเลยเป็นไง ไหวปะเนี่ย
กูจะทอดกินไข่ดาวพี่
อ๋อไข่ดาวระดับเชฟโฟกอะ
เอ้ยกูทอดอ่ะ
ไหน
เอ้ยกูจะตอกไข่ยังไงวะเอ้ยกูให้กูตอกไข่มันเดียวอะ
ตอก ตอกสดๆเลยอ่ะน้อง
ไม่ได้วะ
ตอกสดๆลงกระทะเลยอ่ะดูดูนะครับ
เอ๊ะ
<laughs> ไหน น้ำมันเดือดยังน้อง
ยังเลยน้องน้องยังเลย
เอออันนั้นเปล่า ตอกไข่ไข่ไม่แตกไอ้